เรียนท่านประธาน กระผมเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภา ขอหารือเรื่อง ที่มีคนพูดกันมันมากมายแล้ว คือกรณี วัยรุ่นทำร้ายคน พิการ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับเพราะมันสะท้อนถึงความ ล้มเหลว ของหลายภาคส่วน เช่นตัวอย่างง่ายๆหนึ่ง สถาบันครอบครัว เวลานี้เรา ขาด ปฏิสัมพันธ์ในเรื่องการเลี้ยงดู เราปล่อยให้ เจ้ามือถือหรือจอแผ่นเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงแทน ปัญหาก็นี่เป็นส่วนหนึ่ง เป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวคือความล้มเหลวของสถาบันครอบครัว สถาบันต่อมาที่ผมถือว่าล้มเหลวเหมือนกันคือสถาบันการศึกษา การศึกษา ไม่ได้ ทำให้เด็กของเราใฝ่เรียนใฝ่รู้ เท่าที่ควร มีผู้รู้บางท่านบอกว่าเด็กของเราเนี่ยอายุตั้งแต่1 ขวบถึง7 ขวบเนี่ย เป็นวัยที่กำลังเติบโตทางร่างกาย7 ขวบถึง14 ขวบเนี่ยเติบโตทางจิตใจ เราไร้ การดูแลทั้งสองช่วงวัยที่สำคัญที่สุดจะเป็นพื้นฐานของชีวิตด้วย เด็กวัยรุ่นที่ก่อเหตุต่างๆเนี่ยอยู่ในวัยนี้เกือบทั้งนั้นเลย น่ากลัวครับเพราะว่า มันจะเป็นพื้นฐานต่อไปอย่างที่ ท่านผู้หารือท่านแรกคือครูวัลลภ ว่ามีแก๊งต่างๆทั่วไปหมดแล้วเวลานี้ เด็กเหล่านี้ เขาเรียกว่ามีกำลังเหลือแต่กำลังเหลือเนี่ยไม่ได้ถูกใช้ไปในการ สร้างในทางสร้างสรรค์แต่ถูกใช้ไปในทางทำลายซะมากกว่า ตรงนี้อันตรายมากครับนี่ความล้มเหลวของสถาบันการศึกษา ต่อไปคือความล้มเหลวของ สถาบันปกครองโดยเฉพาะสถาบันผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดังเราได้เห็นชัดเจน ในภาพที่ปรากฏนะครับ ว่า มีการกระทำที่ซับซ้อนอย่างไร น่ากลัวมากครับอันตรายไปหมด ผู้พิทักษ์ความปลอดภัยกลับเป็นตัว ภัยไปเสียเอง นี่คือความล้มเหลวของสถาบันพิทักษ์สันติราษฎร์ สถาบันต่อไปที่ล้มเหลวก็คือสื่อมวลชน สื่อมวลชนมันกล่อมเกลาทำให้คนเป็นอย่างนั้นข่าวทุกวันมีแต่ข่าวร้ายไม่เคยมีข่าวดีเลย ผมเคยไปต่างประเทศ เขาบอกว่าเขารู้จักผมถามเขารู้จักเมืองไทยอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องฆ่ากันเรื่องโกงกัน อะไรต่างๆเรื่องดีๆไม่เคยออกไปเลยเพราะว่าเราไม่เคย ใช้ภูมิปัญญาที่จะไปสู่สากลแล้วมีทรัพยากรสู่สากลแต่ภูมิปัญญาไม่ถูกนำไปใช้ มีแต่ข่าวร้ายๆ แต่กรณีนี้เป็นพิเศษ เพราะ นอกจากสะท้อนให้เห็นถึง ข่าวร้ายๆที่มันแวดล้อมตัวเราแล้วแต่สื่อมวลชนนั้นเองก็ได้นำภาพนี้มาให้ปรากฏ ผมขอยกย่องว่าผู้ที่สื่อที่นำภาพนี้มาปรากฏนั้นถือเป็นวีรชนถือเป็นวีรกรรมที่สามารถจะยกระดับสังคมขึ้นมาได้ ให้สังคมได้ฉุกคิดถึงความล้มเหลวและควรจะแก้ไขอย่างไร สถาบันต่อไปก็คือ สิ่งแวดล้อม เราจะเห็นว่าสิ่งแวดล้อม ของบ้านเราเวลานี้ มันลักษณะเอาตัวรอด เป็นลักษณะที่ตัวใครตัวมัน มีแต่เรื่อง ปัญหาทั้งหมด เกือบจะทุกสถาบันมีปัญหาหมด จนกลายเป็นสิ่งแวดล้อมที่มัน เราพยายามจะมาโชว์ซอฟต์พาวเวอร์กันอะไรที่เราต้องการอยากทำลึกๆก็คือเราขาดสิ่งนั้น นี่คือลักษณะความล้มเหลวอีกประการหนึ่ง ความล้มเหลวประการสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันยังคงอยู่ก็คือ เรื่องการสร้างค่านิยมให้กับผู้คนในสังคม การสร้างค่านิยมซึ่ง เราปฏิรูปกันไม่สิ้นสุดหรอกครับไม่ว่าจะมีรัฐบาลไหนถ้าหากว่าละเลยในการสร้างค่านิยมที่ดี ยังหนังฝรั่งนะฮะ เรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยแต่เขาก็พยายาม ชูให้เห็นฉายให้เห็นเช่นเวลามีเด็กเข้ามาเนี่ยถึงเวลา นอนเขาให้เด็กไปนอน หรือไปปิดไฟหรืออะไรก็ไม่รู้ไปเล่าอ่านหนังสือให้ฟัง โดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่ว่านั่นแหละเป็นการปลูกฝังค่านิยมซึ่งบ้านเราขาด ใช้สื่อกันขาดแคลนด้วย อย่างไรก็ตามผมคิดว่าโลกเวลานี้กำลังทันสมัยแล้วก็เป็นโลกที่ AI มันกำลังกำหนด แล้วก็ถ้าใครป้อนข้อมูลผิดนะ AI ก็เป็นความถูกต้อง ถ้าหากว่าเราใส่ข้อมูลเรื่องความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกจินตนาการให้ ไอ้เจ้า AI นี้ได้อีกหน่อยมันจะเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ ซึ่งเราจะต้องเป็นทาสมันถ้าเราเชื่อความทันสมัยนี้มากขึ้นนะฮะขอภาพสไลด์ครับ มองไม่เห็นผมขออ่านให้ฟังแล้วกัน ผมใช้ชื่อว่า IAI นะฮะ IAI โลกสมัยวัยวนอลหม่าน มันบันดาลให้คนต้องจนจอ ถูกกำหนดสะกดจิตจ้องติดจอ คิดจะขอรอจะได้หยุดถ่ายเดียว ตะบันบ้ารูปแบบแบบหรูหรา แต่เนื้อหารุ่งริ่งแค่ติ่งเสี้ยว ก็กลิ้งกลมกลวงในไปกลมเกลียว บทบิดเบี้ยวทันสมัยไม่พัฒนา ยิ่งเจริญก้าวหน้า ยิ่งล้าหลัง ยิ่งคลุ้มคลั่ง ยิ่งเขม่น ยิ่งเข่นฆ่า ยิ่งหัวร้อน หัวร้าย ยิ่งทายท้า ยิ่งบินบ้าไปตามความเจริญ ไอ้ AI ครอบงำความเป็นคน มันเสกมนมายาพาเหาะเหิน เดินอากาศดาสดาพาพลอยเพลิน โลกก็เดินดิ่งดำไปตามมัน ละครหุ่นใช้คนเชิดคนเล่น คนก็เป็นหุ่นรำไปตามนั่น โลกทุกวันพันพัว ยิ่งพัวพัน ยิ่งประชันเชิดคนเป็นกลไก ขอฝากทุกภาคส่วนให้ ช่วยกันแก้ปัญหาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านเนาวรัตน์